มันเรียนอยู่แหละมันแบบเนี้ย บ่ปากเลย
สำลาเนาะสำลา
ครับสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุภูทุกคน มาพี่น้องมามื้อนี้ จุอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงมื้อนี้สิ้นงัวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ชิ้นงัวหลาย
สิ้นงัวมื้อนี้ ลูกบ่ติดใจบ่ได้ให้พ่อมาเฮ็ดปรุงแจ่วให้กินอีกเลย จุ มีผักมีหยังเนาะ ตัวนี้ก็ปิ้งสำลาของน้องนัดใส่ในถ้วยไหนเอ่ยปิ้งของน้องนัดเพิ่น
บ่กินดิบ
เอามาพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สวัสดี
มาพี่น้องมา จุ ปลาของน้องนัดเป็นตาแซ่บแซ่บเลี้ยงเต็มเลย จัดการได้ล่ะนี่แหละ
ได้แล้วบ่จาง
ฮะ
พันเบิ่งหา
พันเบิ่ง เอาเลยนำเลยนำเลย
มือก็สิเปื้อนเลย
เอาห่อโอ้มื้อนี้มีห่อแบบนี้เนาะ เอิ้น เสือซ่านเรื่องจุ
เสียจาน
เสือซ่านเรื่องจุ
คือแผ่น คือแผ่นใหญ่
ผักใส่เบิด
สนใจมาหาไปปั้นนะดิ
แจ่วขมคักอันนี้
ฮะครับบ่
ฮะ
ขม
โอ้น้องนัดว่าแจ่วผม
ผมแห้งบ่
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้บวงมาบ่ได้
ฮะ ไม่ได้เอาบวงมา
เอาคุยโลด คุย
คุยเลยเด้อนี่เด้อ
คุยโลด
คุยโลด
จุจุพี่น้องเอ้ย
วิถีบ้านบ้าน
ไป น้องนัดก็ห่อผักไงเป็นไง ผักอยู่บ่
ยอดยอด
ค่ะที่แล้วป้านมันคือคำใหญ่ค่ะ
บ้านหลวงพ่อทำ สิงโตเนาะ
มันคือคำใหญ่แหละ มาเลยจ้า
น้องนัดคือบ่ห่อน้องนัด
หืม
อ๋อ เพิ่นซื้อมามื้อนี้2โลเด้พี่น้องเอ้ย ตอนแรกไงเฮ็ดบาร์บีคิว แม่น้อยเพิ่นก็เพิ่นยังไปเวียกธุระเพิ่นกับสาวอ้น เนาะ ไปธุระเพิ่นน่ะถ้ากินบาร์บีคิวตอนแรกเพิ่นน่ะ บาร์บีคิวให้เด็กๆเพิ่นกิน จนเอาไอ้แม่น้อยซื้อมักกันเลยเนาะไปตลาดแลงซื้อมัก
เขือเทศ
เล่น
มักเด่น
นั่น
ผักพริกหยวกบักนัด
ซื้อเนยมาพร้อม
นัดมีบ่นัดยังบ่มี
มี
มีบ่
เห็นอยู่ มาพี่น้องมากินนำกันพี่น้องเบิ่งพอหวานชิม
เด้อเด้อ
ของน้องนัดเหมือนกัน มือเลยพี่น้อง
ที่บ้าน
เนาะ ครับครับ เนี่ยเอามารับแบบนี้นะ กล้าวะ
กากินแต่ตับ
เออกล้ากินแต่ตับเนี่ย
กินตับเบิ่ง
ลองมาเหรอ
กินฮอด อันสาวนางกับบ่อุ่ม
รับเมื่อบาน
เมื่อบานนั่นนะ
มาเด้อสาวนางเด้อ
มาเด้อ
ก็ป้ามันถามหาอยู่กับบ่อุ่มเลยเพิ่นกินเป็นแต่แสบเนาะ
อืม
นี่
เพิ่นคิดอยากอยู่เด้อมื้อนั้น
มาพี่น้องมา
ลาบปาก
จักหน่อยมั้ย เดี๋ยว โอ้ เบิ่งดาวคนเห็ด นี่
เงาบ่จัก
แล้วตับ ฟึบ พักเมกกันแล้วพักเมกล้างหน้าได้พี่น้องเลย พักสำเร็จ นี่อันนี้ พักเมกล้างหน้า กินเนี่ยต้องกินหลายๆคนเนาะแซ่บ
แม่นมื้อนั้นเนาะ
แม่นแม่นแม่น เดี๋ยวต้องใส่ โอ้เสียงยำ เสียงยำพี่น้อง เนี่ย
ก็ขอบรถ
นี่พี่น้องเนี่ย ห่อแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย เดี๋ยวพักกันเดือดห่ออีก เสียงยำอักพี่น้องเอ้ย มา
เต็มปากเต็มคำ
จุยๆนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะ
เชฟเห็ดแซ่บคัก ต้องขอรอบสอง
จับบ้องหน่อย เอาเขาเพิ่ม
ลืมขาวบ่
เอาเขา ยกขาเขา
มื้อนี้ขมกว่ามื้อนั้นเนาะ
แม่น
ขมขม
อ่ะเอา ตัวได้ไปหนัก
ยังว่าพอว่าบ่ใครขม
ขมขมขม
ขมเนาะมื้อนี้
ครับครับพี่น้องเอ้ย อยู่แถวภาคอีสานนี่นิยมนั่นแหละจุเนาะ
แม่น
จุนี่ตีแตกเพราะว่า ซื้อหยังสิ ครอบครัวสแต็กแดกนั่นน่ะนะ
สแต็กแดกตับ
เออ
อีหยังอ่ะอีทโปงลาง
อีทโปงลางแล้วเนาะ
แม่น
แล้วพานำหลอกเนี่ยโอ้โห
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนปรุงแจ่วอีกแล้วเนาะ
อืม
อืม
ครับ มาครับ โอ้ย
มาแล้วจ้า
กินตับ
นะเวลากินตับเหรอ เนื้อบ่กล้ากินเหรอ
บ่กล้ากินเนื้อ
อืมได้ ไปซื้ออยู่หันมันได้ส่ำนี้บ่นั่นน้อยเดียวเนาะ
อืมอืม
ได้หลายจานแล้วก็เฮ็ดอีกหน่อย กินสมใจแก้วยังหลายอยู่เลย
อืม
จำได้แบบมันขม
ผม
ขม
ขมคักแต่ว่า ก็ว่าขมคักต้องกินเนาะเพราะว่าขมคัก อืม โดย มื้อนี้พักเข้าบ่ได้ปานใด โอเคแล้ว
ข้างหลังมันค่ะบ่
บ่ล่างแต่อัน
แม่น เราได้มาที่ดี มาพี่น้องมาเบิ่งประวันขออีกคำหนึ่ง ตัว เดี๋ยวผักกาด
ตอนใหญ่บ่กล้ากิน
นะ
หืม
ตอนนี้ผักกาดกิน
ตอนใหญ่พอบ่กล้ากิน
อันเด้ตอนหน่อย
ตับในแห้งอันแห้งกว่าซีน
ตัวปิ้งนะลูกเอ้ย
ๆอ๋ออืม
เอา อันนี้คืออันยังนี่
หืม
ผักขี้ริ้วบ่
อืม
30บ่
30 กีบเนาะ
ทางยุกีบ
แล้วยำกึดกึดกึดอยู่ เออ อ๋อคักๆเลยจะบาด อากาศก็ ทีนี้ เมื่อคืนนี้กบไอ้กบกินเดือนเข้าไปสังอะเป็นสีเดือด
หืม
เอาหามออกไปใส่มาใส่เนาะ
อ๋อ
โอ
หนูบ่ฮู้มาขึ้นอ่ะ
ละศาสตร์เขาบอก
อ๋อ 5 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม บ่เกี่ยวเด้มันขึ้นอยู่กับราศีเจ้าราศีหยัง
แม่นบอก
เจ้าเอิ้มเจ้า
ขอ ราศีตุล
พอ เฮง
หึ
ถ้าออกไปรับแสง อันเนี้ย
เออ
จันทรุปคาละ
เออ
ไอ้นั่นอ่ะ
เออ
เออเขาว่าเฮง
ยังลามาบ่
บ่เฮงอีหลีตุลเมษ
อืม
กัน มันแบบ แล้วมันก็แล้วแต่หมอมันขึ้นอยู่กับความเชื่อ
อืม
บอมันอันนั้นพร้อมเด้พอ มันขึ้นลอยกระทงไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้แล้ว
แสงจันทร์เสน่ห์นะแม่ อาบแสงจันทร์เสน่ห์นะ
อืม
เขาเห็นอยู่ลาวเขาก็ลอยได้
เดือนซ้อนเดือน แต่มาขึ้นวันลอยกระทงไทยเลย
อืม เออ
ลาวกัน ลอย
ลอยกัน
เล่าลอยกระทง
ลอยสองเทือ
ลอยกระทงจะออกพรรษาบ่ อืม ผักหลายพี่น้องเอ้ย
ตากิน
หืม หืม
บอกกล้าแล้วค่ะ
อยากกินตัวซุปเลย
อืม
อืม
เอาเข่าอีกบ่เอา
พอแหละ อิ่มแล้ว
เออ
เออ ตับตก กินรสนะ
นี่เพิ่นเอิ้นว่าอาหารสิงโตพี่น้อง แม่นบ่
ประหยัดพลังงาน
อืม อาหารสิงโต เอาเข้ามาดู จัดอยู่หน้าบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
หือ นี่หลังเอารออย่างนั้น หือเอา เอ๊ะแก้ว แก้วมื้อนี้บ่แซ่บเลยหมู่บ้านนี่โอ้มื้อก่อน เฮ็ดหลายโพดมันเลยบ่แซ่บ
มันบ่ขนขึ้นมานั่นเนาะ
แย่
แต่ก็แซ่บอยู่
ก็ขับบัตรขับบ้าน มันมาปี ก็กินปลาเผากินซอยจุ อืม เขาจีปลาเฮาจุ
อืม
อืม ไม่หน่อยส่งซิกบ้างกี่เพิ่นว่าเพิ่น เผาปลาอยู่นี่ เพิ่นดมเบิ่ง อ่ะแซ่บหลายพี่น้องเลยโอเคพี่น้องเลยคลิปนี้หวังก็สิขอลาไปก่อน ขอบใจทุกแรงทุกเม่นทุกกำลังใจพี่น้องคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบาย